อันนี้ดูนะครับว่าเราอย่าเพิ่งไปกดแทนที่รูนกรณีที่เรามีรูนจะเปลี่ยนนะ อย่ากดแทนที่รูนนะครับ ถ้ากดแทนที่รูนเนี่ยไอ้รูนตัวเนี้ย มันจะ
สวัสดีนะครับ ชาวมิวโซเลียนทุกคน และวันนี้อยู่กับผมนะครับโอจากช่องของ WhatdaGames และแล้ววันนี้เราก็อยู่กันอีกแล้วนะครับกับเกม MuArchangel นะครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของรูนนั่นเองนะครับ หลังจากที่ก็มีคนสับสนอยู่นะครับว่ารูนเนี่ยมันใช้ยังไงใช้แบบไหนบ้างนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงข้อควรรู้ข้อควรระวังนะครับ แล้วก็แนะนำรูนนะครับว่าเขาใช้กันแบบไหนดี ใช้แบบไหนมันจะดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ในท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะมีแนะนำรูนนะครับ ในต้นคลิปผมจะแนะนำว่ารูนมันคืออะไรมาจากไหนนะครับ แล้วก็เราจะมาพูดกันว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่นะติดตั้งรูนตรงนี้นะครับ แล้วก็รูนเนี่ยมันจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ใน tier 2เลยนะครับ ก็คือคลาส0เปลี่ยนเป็นคลาส1คลาส2นะก็เป็นรูนมันจะเริ่มใช้ได้จากตรงนี้เองครับเราเข้ามาดูกันก่อนนะครับได้สังเกตว่า รูนนะครับ ที่เราเลือกเนี่ยมันก็อยากสมมติเราอยากจะรู้เรากดไปดูคู่มือรูนนะครับ ในคู่มือรูนเนี่ยมันก็จะบอกว่า มาในเขียนว่า สอง rune tier หรือเราจะเรียกว่า rune tier 2อะไรยังไงก็ได้นะก็จะสังเกตเห็นนะครับ ก็รูนมันก็จะมีค่าสถานะอยู่ ซึ่งเวลาเพื่อนคลิกเนี่ยก็จะเห็นด้านขวานะมันก็จะบอกว่า มีหลักแบบไหนบ้างมี option รูนอะไรบ้างครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย option รูนมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เป็นรูนระดับไหนรูนประเภทไหนด้วยครับเราสังเกตว่ารูนแต่ละแบบเนี่ยอันเนี้ยเมื่อสังเกตนะครับ อันเนี้ยมันจะมีบอกนะตรงเนี้ยอยากรู้ว่าหาจากไหนนะครับ ถ้ากดปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยหามาจากร้านการเน็ตนะ อันเนี้ยร้านชื่อเสียงนะครับ ซึ่ง Bright Star เนี่ยมันจะเป็นรูนของแหวนนะครับ แหวนนะก็เนี่ยเวลากดมันก็จะเด้งมาร้านชื่อเสียงนะครับ ก็คือกดเข้าไปดูคู่มือรูนเสร็จปุ๊บแล้วอยากรู้ว่ารูนมันหามาจากไหนนะก็กดไปดูก็จะเห็น อันนี้บอกว่าสนามรบโบราณนะศูนย์ประมูลโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้ที่เป็น ยกเว้นรูนแดงนะรูนแดงเนี่ยจะเป็นมาจากอีเวนต์ถ้าเรากดมันก็จะไม่ขึ้นเพราะว่ามันไม่มีอีเวนต์นั่นเอง <laughs> โอเคครับ รูนอื่นก็เหมือนกันกดปุ๊บก็จะบอกว่าร้านการเน็ตร้านการเน็ตส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรูนมันจะหาได้จากทั้งสนามรบโบราณแล้วก็ร้านการเน็ตนะยกเว้นเสียแต่ว่าจะเป็นรูนแดงนะซึ่งได้มาจากอีเวนต์นะฮะโอเค เราคราวนี้เรามาดูในกระเป๋ารูนที่เก็บรูนนะครับ ที่เก็บรูนเนี่ยมันก็จะบอกว่าเป็นรูนแบบไหนบ้างนะเวลากดถ้าเราอยากจะขายเราก็มากดเลือกตรงนี้แล้วก็ขายได้เลยนะครับ เพื่อนก็จะสังเกตเห็นนะรูนมันมีทั้งแบบ AGI ENE อันนี้บางคนสงสัยว่ามันใช้ข้ามสายได้ไหมก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดตรงส่วนนั้นกันดีกว่านะอันนี้ว่าเขียนนะระเบิดพิษหล่อเสร็จสมบูรณ์นะอาจจะงงแล้วบางคนเอ๊ะทำไมมันมีรูน2อยู่ด้วย เดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงว่า เราจะมีการใส่รูนยังไงกันดีกว่านะครับ โอเค เอาละเดี๋ยวเรามาดูนะเวลาสมมติเราเลื่อนๆดูนะฮะเพื่อนจะสังเกตว่าอันเนี้ยก็คือถ้าเป็นรูนของพวกสร้อยอะไรเนี่ยมันต้องใช้แต้มชื่อเสียงซื้อนะส่วนถ้าเป็นรูนที่เป็นอย่างเงี้ยรูนสีเขียวเนี่ยเวลาเราจะแปลงรูนเนี่ยมันจะให้แปลงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กดไปกดยังไงตีลังกากดมันจะไม่ได้นะครับแล้วผมก็แนะนำด้วยนะครับถึงมันจะแปลงได้นะผมแนะนำว่าให้ใส่รูนสีม่วงๆนี้ไปก่อนนะครับซึ่งถ้าเป็นรูนเขียวจริงก็แบบใส่ไว้ก่อนก็ได้นะเรายังคือรูนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรีบซื้อเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าการเน็ตเหลือก็ใช้ได้นะอันนี้ดูนะครับว่าเราอย่าเพิ่งไปกดแทนที่รูนกรณีที่เรามีรูนจะเปลี่ยนนะอย่ากดแทนที่รูนนะครับถ้ากดแทนที่รูนเนี่ยไอ้รูนตัวเนี้ย มันจะหายไปเลยนะครับก็คือรูนสมมุติเรามีรูนใหม่เราจะเอา A มาแทน B เนี่ยมันจะหายเลยนะต้องกดปิดใช้นะกดปิดใช้ถ้ากดปิดใช้เสร็จแล้วเนี่ยรูนมันจะไม่หายนะครับแล้วก็เอารูนใหม่มากดใส่อย่างนี้ได้นะปิดใช้แล้วค่อยเอารูนใหม่มาใส่ถ้าเราไม่ปิดใช้เราแทนที่ก็คือรูนใหม่ก็มาแทนที่รูนเก่ารูนเก่าก็หมดไปรูนใหม่ก็มาแทนที่แต่ถ้าเราปิดใช้เนี่ยปุ๊บ รูนเก่าก็อยู่ถามว่ารูนเก่าอยู่ไปเพื่ออะไรเราก็เอาไปอัปเกรดได้เหมือนกันนะเพราะว่าเราสามารถกดการเลื่อนขั้นรูนแล้วก็ใช้ได้แต่ตอนนี้เนี่ย เวลาเรามากดมาสังเกตนะครับ เราเห็นรูนเนี่ยเวลาเราสมมติเราแบบผมกดออกก่อนนิดนึงนะสมมติว่า รูนนะครับ เรามาเลื่อนดูก่อนนะครับ เราจะสังเกตนะครับมารูนมันจะแบ่งไปให้ด้วยนะครับว่า รูนหนึ่งก็คือรูนที่เพิ่มประสิทธิภาพของ skill อย่างพวกนี้สังเกตว่าความเสียหายจาก skill ฝูงพิษ ความเสียหายจาก skill หอกพิษไอ้รูนพวกเนี้ยสังเกตมันจะเป็นสัญลักษณ์นี้นะครับสังเกตนะถ้ามันก็จะแตกต่างไปนะของนักดาบก็เป็นรูปดาบของธนูก็จะเป็นธนูนะของจอมเวทก็จะเป็นรูปคทาซึ่งแบบนี้มันจะเพิ่มความเสียหาย skill หรือว่าทำให้ skill มันทำงานดีขึ้นมีประสิทธิภาพดีขึ้นส่วนรูนที่เป็นลักษณะเนี้ยนะไม่ว่าเราจะเรียกว่าแบบไหนนะมันจะแตกชื่อมันจะแตกต่างกันไปตามระดับของรูนนะส่วนใหญ่พวกนี้มันจะเพิ่ม option นะครับซึ่งโดย option เหล่านี้มันก็จะมี option ที่มีอยู่ในเกาะอยู่แล้วนะอย่างเช่นอันเนี้ยเพิ่มเฉยพลังป้องกันนะอันนี้อยู่ในอาวุธนะครับเนี่ยลดเสียหาย skill นะซึ่งเหล่านี้ เราก็จะสังเกตนะครับว่าไอรูนแบบนี้มันจะพังหนึ่งเพิ่ม option แล้วก็เพิ่ม stat บางทีก็มีเพิ่มโจมตีด้วยนะครับซึ่ง มันจะแตกต่างกันไปคราวนี้เวลาที่เราจะดูเนี่ยกดดูเห็นไหมอัตราสำเร็จโจมตีโล่เวทมนต์อะไรต่างๆนะแล้วเราจะเลือกใช้งานยังไงก็มาดูดีกว่านะครับสมมุติตอนนี้ถ้าสมมุติเรากดคำว่าการแปลงรูนนะเวลากดเข้ามาเนี่ยถ้าเรากดด้านขวาปุ๊บเนี่ยมันก็จะแทน option เก่าที่เรามีนะครับแทน option เก่าที่เรามี สมมุติผมกดชิ้นส่วนซีลน้ำแข็งมันจะแทนอันแรกเลยปุ๊บนะครับมันก็จะอัปเกรดชิ้นส่วนซีลน้ำแข็งไปถ้าไอเราอยากจะอัปเกรด skill ไหนอันนี้ skill เนี่ยเราต้องไปดูเมื่อกี้ซีลน้ำแข็งต่อไหมมากดดู skill ซีลน้ำแข็งสิ ก็เดี๋ยวเลื่อนก่อนนะเลื่อนมาปุ๊บซีลน้ำแข็งเนี่ยซีลน้ำแข็งก็คือมันมีแล้วเสียหาย skill บวก 50% มีโอกาสแช่แข็งนะคราวนี้ถ้าเราอยาก ดูตรงนี้นึงมันมี cooldown 25 วิซึ่ง ผมไม่ค่อยแนะนำให้นะ ให้ใช้กับ skill ที่แบบ cooldown เยอะเท่าไหร่นะเพราะ cooldown เยอะมันไม่ค่อยได้ใช้นะมันอาจจะดีขึ้นแต่มันไม่ค่อยได้ใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไปดูทีนะยกเว้น skill แรงๆจริงอย่างบอพิษเนี่ยมีให้ใช้ก็ใช้เลย แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาดูที่ rune อีกทีแล้วกันนะครับ คือ ถามว่าใช้ได้ไหมมันอยู่ที่เราอยากจะใช้ skill อะไรแต่ถ้าเป็น ดูนะครับ บางที rune บางระดับอย่าง rune เนี่ยมันจะใส่พวกนี้อัพไม่ได้นะอัพไม่ได้ต้องไปดู ดีๆนะฮะอันนี้ชุดมันเป็นชุด tier 4นะเพราะฉะนั้นใส่ไม่ได้ก็ไปดูเดี๋ยวไปดูชุดที่มันใส่ได้ก่อนนะการแปลง rune เสร็จปุ๊บถ้ากดด้านขวาปุ๊บมันก็จะมาแทนนะครับ อันนี้เห็นไหมเสียงแข็งสาบแค้นคือ skill ไหนที่เราใช้ skill ไหนที่เราเน้นแล้วเราเลือก rune นั้นได้ อย่าเอา skill ที่เราไม่มีใช้นะครับ อย่างสมมติว่าบางคนไม่อัพซีน้ำแข็งไม่เลือกซีน้ำแข็งใส่ปุ๊บมันไม่ได้นะหมายความว่า skill นั้นมันแรงขึ้นแต่เราไม่มี skill ใช้เงี้ยอันนี้เป็นข้อควรระวังที่ต้องดูนะครับว่าเราจะเลือกวัตถุดิบมาเอาชิ้นส่วนไหนมาใส่นะถ้าเป็น skill ที่เราไม่มีเอาใส่มันก็ไม่ได้นะเนี่ยอย่างสังเกตเห็นนะมันเป็น rune teleport เนี่ยมันเป็นของสาย ED ผมเป็นสายAGI ใส่ได้ไหมใส่ได้ ถ้าเราคิดว่า อันนี้คือพอใส่เสร็จปุ๊บในชิ้นส่วนของ tele อัปเกรด skill teleport เนี่ยมันก็จะได้เลือดเยอะขึ้นนะอยู่ที่วัตถุประสงค์ อยู่ที่วัตถุประสงค์นะครับ คราวนี้พอไปดูชิ้นส่วนตรงนี้แล้วปุ๊บเรามาดูอันนี้นึงนะครับ ด้านขวามันจะบอกไว้แต่เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ rune ที่แนะนำเลยนะครับ ก็ผมแนะนำถ้าเป็น rune สีเหลืองนะครับ ชิ้นส่วน rune สีเหลืองครับ ก็แนะนำถ้าอยากได้ CP เยอะหน่อยเนี่ยให้เอาประเภทเพิ่มมันจะมีเพิ่มเสียหาย skill กับเพิ่มความเสียหายคงที่ หรือว่าเพิ่ม damage ให้เน้นแบบนั้นจะได้ CP ที่ดีกว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าชอบแบบบ้า CP นิดนึงนะ แต่เนี่ยนะอัตรา critical นะครับ อันนี้เป็น rune ที่ผมแนะนำให้หาให้ได้ ถ้ามีนะครับ ถ้ามีใส่ให้ครบเลยนะ ถ้ามีดีกว่านี้ก็ใส่นะครับ หรือเสียหาย excellent นะครับ ซึ่งอัตรา critical เนี่ยย้ำนะครับ ไม่ใช่เสียหาย critical นะ เป็นอัตรา critical ถามว่าทำไมนะ อย่างเช่นเนี่ย อันนี้มีทำลายล้างเพิ่มพลังโจมตี อันนี้ก็คือเพิ่ม CP ทั้งนั้น เพิ่มพลังโจมตี พลังโจมตีเงี้ย ถ้าอยากจะได้ CP เยอะหรือว่าพลังโจมตีเยอะ ตีมอนเร็วๆ ตีบอสได้ damage เยอะ ก็ใส่ไปนะครับ บางคนเนี่ย CP น้อย แต่ว่าเอ๊ะทำไมตีแรงเนี่ย อันนี้ก็คืออย่างนี้นะครับ ส่วนอัตรา critical เนี่ย มันถามว่ามันจำเป็นยังไง อัตราก็คือทำให้ cri มันติดบ่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็จะได้อานิสงส์จากการใส่นิโกรหรือว่าหมานะ เนี่ย ส่วนเสียหาย excellent เนี่ย ก็อย่างที่บอกนะ หรือเคยฟังกันอยู่แล้วเนาะ เสียหาย excellent มันทำให้ damage สีเขียว ซึ่งเป็น damage ที่มันติดบ่อยติดเยอะที่สุดนะครับ เราก็มากดดูการแปลง rune นิดหนึ่งนะ สังเกตนะครับ เนี่ยมันมีอัตรา critical ดวงตาระเบิดฝนดาวตก ซึ่งสังเกตนะ ผมก็จะอัปเกรดทั้ง skill ที่มีใช้นะ ซึ่งอันนี้มันจำเป็นที่นี่ก็คือต้องไปดูว่าไอไหนที่แบบเราอยากจะใช้ดูไปก่อนนะครับ คือใส่ไปก่อนได้เพราะว่าอันเนี้ยผมใส่อัตราเสียหาย excellent อัตรา critical ย้ำนะครับ อัตรา critical แล้วก็พวก อันเนี้ยสมควรจะหามาใส่นะ โดยเฉพาะอัตรา critical นะ ใส่ให้เต็ม max นะ คือมันมาเต็มได้แค่7ชิ้นนะครับ7ชิ้นนะสูงสุดมันได้แค่7ชิ้นนะ อยากจะใส่สัก14ชิ้นไม่ได้นะ เนี่ยสมมุติเรามีสีเขียวอยู่นะ สีเขียวเนี่ย ถ้าเราไปกดการแปลงรูนมันจะแปลงไม่ได้นะ มันต้องเป็นแบบสีม่วงแล้วมันต้องอัปเกรดมันเลเวล3เลเวล4นะถึงจะใส่ได้นะครับ สรุปให้ฟังนะครับ ก็คือรูนที่แนะนำเลยนะครับสำหรับสีเหลืองก็คืออัตรา critical นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนเนี่ยตีติด cri บ่อย เวลาตีกับมอนเนี่ยก็จะทำให้เลือดขึ้นเร็วขึ้นตีบอสก็แบบว่ามีจังหวะโบ๊ะบ้าเลือดขึ้นเร็วขึ้นตีกับคนก็เหมือนกันได้เลือดเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเป็นในรูนของ skill นะครับ ถ้ามีม่วงใส่ม่วงนะ ถ้าไม่มีก็ใส่สีเขียวไปก่อน โดยเน้นที่ skill ทำ damage เป็นหลักอย่างของจอมเวทก็จะเป็นแบบบ่อพิษหรืออย่างอื่นก็ได้หรือ skill ที่เพื่อนเล็งไว้ว่าอยากจะใช้นะ แนะนำให้ใช้กับ skill ที่มัน cooldown น้อยๆนะ ถ้าจะเป็น cooldown เยอะก็ขอเป็น skill แรงไปเลย ถ้า skill cooldown น้อยก็เป็น skill พวกแบบ mobility นะ teleport เคลื่อนที่พุ่งชาร์จอะไรที่แบบมันสามารถ cooldown เร็วๆสักนิดนึงนะครับ ก็โดยเฉพาะ skill แรงที่ไปใช้ตีบอสของแต่ละสายเนี่ยก็ใส่ให้ครบไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับ กับเนื้อหาสาระดีๆวันนี้นะครับ ที่นำมาฝากเพื่อนๆกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าใครชอบใจเนื้อหานี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ